ห้า ช่องทางเรียนออนไลน์ผ่านทีวีแอปพลิเคชัน ดี แอล ที วี
เอาต้องบอกนะคะว่าเมื่อวานค่ะ สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยก็เป็นการเรียนออนไลน์วันแรกเลยนะคะ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนก็ตื่นตัวพอสมควรเลยนะคะ โดยเฉพาะผู้ปกครอง แต่ว่าผู้ปกครองหลายๆท่านนะคะ
อืม
ก็อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลว่า เอ๊ะ แล้วจะดูผ่านทางไหนได้บ้างล่ะ มันออนไลน์เนี่ยช่องทางไหนบ้าง
ครับ
วันนี้นะคะ เราก็เลยมีการรวบรวม ห้า ช่องทางเรียนแบบออนไลน์นะคะ มาฝากกันจะมีช่องทางไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ช่องทางแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นกล่องทีวีดิจิทัลค่ะ Set Top Box นะคะ ซึ่งก็จะมีช่อง สามสิบเจ็ด เป็นช่องการเรียนการสอนระดับอนุบาลหนึ่ง ช่อง สามสิบแปด เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลสอง ช่อง สามสิบเก้า เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลสาม ช่อง สี่สิบ เป็นการเรียนการสอนระดับป หนึ่ง ช่อง สี่สิบเอ็ด นะคะ ระดับป สอง ช่อง สี่สิบสอง เป็นระดับป สาม ช่อง สี่สิบสาม ระดับป สี่ ช่อง สี่สิบสี่ ระดับป ห้า ช่อง สี่สิบห้า ระดับป หก ช่อง สี่สิบหก เป็นการเรียนการสอนระดับม หนึ่ง ช่อง สี่สิบเจ็ด เป็นระดับม สอง ช่อง สี่สิบแปด เป็นระดับม สาม ช่อง สี่สิบเก้า เป็นระดับม สี่ และช่อง ห้าสิบ นะคะ เป็นระดับม หก ห้าสิบสอง ค่ะ จะเป็นการเรียนการสอนระดับกศน ส่วนช่อง ห้าสิบสาม นะคะ จะเป็นการเรียนการสอนระดับอาชีวศึกษาค่ะ
ทีวีดาวเทียมระบบ เค ยู Band นะครับ ซึ่งเป็นจานทึบนะครับ ก็จะมีช่องที่สามารถเรียนได้นะครับ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลที่หนึ่งนะครับ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลสอง ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลสามครับ ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่สอง ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ช่อง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่ห้า ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นการเรียนการสอนระดับประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า และช่อง สองร้อย ครับ เป็นการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับผม
ส่วนทีวีดาวเทียมระบบ C band นะคะ หรือว่าจานโปร่งค่ะ ก็จะเป็นห้องอ่าช่อง สามร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นการเรียนการสอนระดับอนุบาลหนึ่ง สามร้อยสามสิบแปด ค่ะ ระดับอนุบาลสอง สามร้อยสามสิบเก้า เป็นระดับอนุบาลสาม สามร้อยสี่สิบ เป็นการเรียนการสอนระดับป หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นป สอง สามร้อยสี่สิบสอง เป็นป สาม สามร้อยสี่สิบสาม เป็นป สี่ สามร้อยสี่สิบสี่ เป็นป ห้า สามร้อยสี่สิบห้า เป็นป หก สามร้อยสี่สิบหก เป็นการเรียนการสอนระดับม หนึ่ง สามร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นระดับม สอง สามร้อยสี่สิบแปด เป็นระดับม สาม สามร้อยสี่สิบเก้า เป็นระดับม สี่ สามร้อยห้าสิบ เป็นระดับม ห้า และ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นระดับม หก ค่ะ
ครับ การเรียนแอปพลิเคชัน DLTV นะครับ ดูรายการสดแบ่งตามชั้นเรียน DLTV หนึ่งถึงสิบห้า นะครับ ตั้ง ตั้งการแจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อรับชมรายการที่ต้องการได้นะครับ แชท ไลน์ และแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียได้นะครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับก็มี iOS นะครับ แต่ต้องเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ที่ App Store ครับ พิมพ์คำว่า DLTV ระบบปฏิบัติการที่รองรับครับ Android ครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ขึ้นไปครับ ดาวน์โหลดได้ที่ Google Play ครับ Play Store พิมพ์คำว่า DLTV ครับผม
หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ